โอ้ เฮ้ย อ้อยังอัดอยู่ โอเคนะทุกคนอุ้ยกดผิด พร้อมไหม Roblox อ่ะ เฮ้ยพร้อมไหมเนี่ย Roblox อ่ะ พร้อมไหม
No
อ้าวทำไมไม่พร้อมอ่ะ พร้อมนะ
เอาไกล
เอาเลยนะ
อืม
เอาเอาเลยนะ
อืม
อุ๊ย เดี๋ยว ถือ ได้แล้ว เออ เดินตบตั้งแต่เริ่มเลย ไปแล้วไป
โอ้ดิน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 
อุ้ย อย่าตบนะเพื่อน
แตกสอง
อย่าตบนะเพื่อนอ้ว อ้วชักดิ้นดิ้น ดิ้นเลย
ตืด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 
เออ
ตืดเอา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 
โอ้ โอ้
เอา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 
เกือบแล้ว โน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อย่า
เกือบตก
ว่าไงโอริโอใช่ไหมเนี่ย <coughs> ไปเลยไปเลย ไปนู่น เดี๋ยวนี้ ศึกระหว่าง มือกับมือ อือเอือโอ้ยช่วยด้วย
อย่า อย่า
โอ้
อย่าตกลงไปนะ
ทามมันพิมพ์ชื่อทามอ่ะเออ
ใครวะ
ใครอะไร
ใครตกลงไป
ฮะ ใครตกลงไป
ไม่อาเสียงเหรอ
อัดอยู่เนี่ย
โอ้ดิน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 ดุนมาดินดินดินดุนดิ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 นดุน
วู้ อย่าตบนะ วายเพื่อนตก อะไร
สองเลย
ฮะ
เหยียบคนอื่นตกสองเลย ว่าจะช่วยคนอื่นมันเหยียบคนอื่นเฉย
ว่าไง อู้มีคนเกรียนเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยใครทำวะ
โคตรสูงเลย
ใครทำ
ไม่รู้ไอ้หัวโรบอกอะนั่นน่ะมันเดินมานู่นแล้ว
ไม่ต้องเงี้ยวกันเลย เพื่อนปล่อยเลโก้เลย
ไปทางนู่นเลย ตบฟรีไม่เอา ไม่เอาตบฟรี
ไปเลย ดิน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 
เล่นอะไรกัน
เล่นโอดิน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 
มโนอะไรไม่รู้อ่ะ อู้ อุ้ย เกือบตก เกือบตก อย่านะ เบคอนน้อย
อู้นอนหลับสบายเลย
พวกเราเป็นเบคอนด้วยกันนะ เบคอนน้อย อู้
โอ้โห
อย่าบิดนะเพื่อน
เฮ้ยดีเดี๋ยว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 เพื่อนไม่น่าจะบิด
อืมรอตก รอตบคน เอ้ย นี่เบคอืม ตกลงไปซะ
โอ้ดินดินดินนู่น
โน โน อย่าทำงี้นะ
ไม่ทำ
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
มือตบเหรอ
เฮ้ยฮะฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยฮะฮะฮะ
โอ้ อะไรอ่ะ ข้อผิดพลาด
ว้าว
ตึมตึมเอ๊ะ ครบหรือยัง โอ้โห อู้ ปิวเลย ชักเงี้ยๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นให้
เออ รู้ อืม ก็มันมีก้อนหินใช่ไหม อย่าเตรียมมือนะ เพื่อน
E O M E
เตรียมทันทีมือสายลุง
command command
จะมาหานายในทันที นั่นไม่กี่วิ อะไร วู้ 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 วู้
ดิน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 
มีแต่คนบิดนะ ฮะ
ระวังหลัง
อย่านะเพื่อน
ดินดินดิน
ตามเร็วกำลังมีคนมา เร็ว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 มันมาเร็ว เร็วเร็วเร็วไปแกล้งคนเร็วเร็ว
เย้ เฮ้ยอย่าเหยียบนะ
มาเลยเพื่อนมาเลย
เดี๋ยวรอดักตีอยู่ข้างบน
เออ ข้างบนมีใครไหม
ดูนะดูนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตามได้แล้วตามได้เหรอ
เอาก้อนหินเลยไหม โอ้ ก้อนหินเลยไหม ขึ้นมาขึ้นมา เร็ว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 
กดเลย
เร็วโอเค เอาฝั่งทำ
โอ้
ไม่โดน เห็นอะไรแดงๆ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมากันเต็มเลย มากันเต็มเลย
คือเราติดอยู่เอ้ย
มาไม่รอด
เอ้ย
ไม่รอดหรอก
นั่นแหละคือกล้วย
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เฮ้ยดีมีคนแกล้งเพื่อนเดี๋ยวเราลงไปช่วยเพื่อนก่อน
มันมาแล้ว
มาแล้วกดเลย
เดี๋ยวกดสองอันนี้ เออ โทษทีโทษที
บอกว่าจะตี
ก็ นี่คือใต้เบียร์อะไรสวัสดีครับกินอยู่ไหมครับ ยังไงโดดมาแล้วโดดมาแล้ว ไม่รอดหรอกเพื่อน แม้จะแต่งตัวเติม Robux เท่าไหร่ก็ตาม เอ๊ะอะไรดำๆ นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นั่นมันชอบตบ ตบ
ตบเฉย
มาดิ มาดิ อ่ะเอาดิ เออ เฮ้ย มันไม่ไป
อย่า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 
กดไม่ติด เฮ้ย
โอ้ดิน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 ครับเอ้ยคนนี้เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
มันมาอีกแล้ว ว้า
เพื่อนดี
เฮ้ย ใครตกลงไปด้วยหวัสดีเพื่อน
ลมนะลมนะ
อู้อู้อู้นี่เป็นคลิปแรกที่จะได้อัดเสียง ใครแต่งตัวเติม Robux ไม่ชอบนะ จะโดน โดนมือสีขาวๆนี่เลย
โอ้ดิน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 
คลิปต่อไปเอา Battle Cat ดีไหมเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับแปะนี่ครับไม่โดนนะครับจุกหลบสองพันยี่สิบห้านะครับ
จุกจุก
นี่ครับนี่ครับ
จุกอะไรอ่ะ
สเต็ปจุกสองพันยี่สิบห้านะครับนี่ใส่เข้าไปแล้วจุกกลับลงมานะครับ
เอาดิชอบตบเพื่อนเอาไปซ้ำศพมันเฉย โอ้ ว่าจะตบไอ้นี่
กลับไปเลยนะครับกลับไปเลยนะครับกลับไปเลยนะครับ
โย่ไอหัวโรบอกแกตาย
เออ ยัง บิดเก่งบิดเก่งครับ
โนโน โน รอเร็ว
ปุด
อุด เฮ้ย
ไปเร็ว
อย่านะโว้ย
ไปเร็
ไปเลย
วโอ้
เอ้ย มันไม่ตาย เออ ครับ
อย่าลองแบบนี้นะ
เฮ้ยอย่า อย่า อย่า เพื่อน อย่า อย่า เพื่อน อย่า โอ้ อย่า
อย่าบะบึ้
ว้าว โอ้อะไรกันหิน ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ เอ๊ะ อู้ อืม
ฮีโร่มาตบไอ้นี่ดิ
ตบใครวะ อะไรอะทางลัด
ระวังนะเออมันโดนตบแล้วจริงๆด้วย
เอ้ยมันมีทางลัดด้วยแทม มันคือทางลัดอะไรอ่ะ วู้ฮู้วู้ฮู้
บุมบุมบัตปิม
เฮ้ย อย่าพกมือมานะเพื่อน อย่าพกนะ พกมาตบกับนะเพื่อน
อือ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 
โอ้ เสียใจด้วยเพื่อนนายตกลงไปตรงนั้น
อืออือ ดินดินดิน
เออ หลบทางหน่อย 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 อย่ากดนะ อย่ากด ว้า
ที่บอกดิฉันเป็นน้องชาย้
อู้อู
ที่บอกดิฉันเป็นน้องชายโอ้
ไม่รู้
เด็กชายตาดำๆ
บอกเองอ่ะ
เอ้า
ไม่รู้
เอ้าเอ้าเอ้า เลื่อนเลื่อน
วิดีโอ
เลื่อน
อุ๊ย อย่าตบแรงนะเพื่อน
วีวิดีโอ
เออ แล้วมือสายลุงตบได้กี่ครั้งอะทาม
หลายครั้ง
อู้สองเหรอ ใช่ไหมสองใช่ไหม
ครั้งเดียว
เฮ้ย
แต่พูดดาวไว้ก็ได้เลย
เออ ชอบตบคนอื่นนายเนี่ย ตบแต่พวกเติม Robux เท่านั้นเว้ย ไม่มีทาง ไอ้แดดมันมาแล้วทาม
ฉันไปตกเว้ย
ไม่ตกโว้ย โอ้โหปลิวไปนู่นเลย สมบัติสมบัติ มีใครอยู่ด้านบนไหม
ปิ้งปะปุ้งปุ้ง ปิ้งปะปุ้งปุ้ง
เอ้ย ไปทางหาแกล้งคนงั้น อย่าเพิ่งกดดี
เดี๋ยวเราไปก่อน
ลงไปทำไมมันมีคนกำลังมาแล้วน่ะ นั่นไงนั่นไงมีคนคอยกดปุ่มเออ ช่วยพลเรือน แล้วนี่จะเป็นบุญคุณ ไปเลย อืม
นี่บอกโนดิโนดิ
no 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 no
อะไรเนี่ย
เออ ดีมาก ดีมาก
เดี๋ยวไปเฝ้าอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ดิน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 
No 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 อย่าเพื่อนอย่า
บรูบรู
อย่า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 เพื่อนอย่าอย่าอย่าเออ
กดเลย
เก็บไปเก็บหินเลยใช่ไหม
อูดินดินดิน
no เออ อย่าตัวเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนอย่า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  จบคลิปเลยไหม หลายนาทีแล้ว
ดิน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 
อู้สิบเอ็ดนาทีแล้วอีกสี่นาที เอ เอฟ เค อยู่นี่เลย
ดิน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  ดินดินดิน
แล้วใครมันไปยืนอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ดิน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 
เออทำ มันได้ตลอดเลยใช่ไหม
อะไร
เนี่ย อันนี้ได้ตลอดเลยใช่ไหม
ได้ตลอด
ฟร
เฮ้ยมันวับได้
ี วี ไอ พี slap no no มันทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะ อย่าคิดจะทำนะเพื่อน แกต้องทำในสิ่งที่ดี
อู้
นี่ซ่อนอยู่นี่แม่งเลย Let's go ไอ้โค ไม่สิโป ตบฟรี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  ตบหัวตบหัว อย่าห้าว แล้วมันจะให้แย่งตบ วี ไอ พี ใช่ไหม
ไม่ต้องแยก
อ่ะไปซื้อของอยู่ตรงนู้นเลยนะเพื่อน กดอู้มันออกไปแล้วเย่ให้ให้เพื่อนให้ให้ให้รู้ใช่ไหมว่าเป็นช่อง YouTube นะไม่รู้หรอกใครชื่อ Forsaken เออไม่ใช่นี่ ดวงเอ๊ะ
ดูดิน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 
โอ้โห
ดินดิน
ไม่น่า ไม่น่าเล่น obby เลยนะ นี่ไปทางลัด เฮ้ย มันไปทางลัดจริง ไม่น่าตบมันไปเลยโง่อะไรอ่ะ มันจะรู้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ อีกสองนาทีเล่นการต่อสู้มือ Slap Battle โอ๊ยแหลก อะไรของมันเนี่ยฮะ
หาซื้อหาซื้อเลย
เฮ้ย มืออะไรอ่ะ มืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดพิเศษ เชิญเพื่อนสองคนแล้วเล่นเกม มือโทรเอออะชักดิ้นแงโอ้อย่าเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย อย่าเพื่อน อย่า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 อุ้ย sorry เพื่อน sorry sorry
ดิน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 
sorry เพื่อน sorry อุ้ย เอา sorry เพื่อน sorry อย่ามาบังอย่ามาบัง
ไปเล่นแบบอื่นกันไหม
ได้ได้ได้ไปไปไป